PCE ก็ยังเป็นมาตรวัดที่เฟดเนี่ยเขาไว้สำหรับวัดเรื่องของ เงินเฟ้อซึ่ง เราลองดูดีๆนะครับลองดูดีๆนะครับ PCE ตอนนี้ PCE นะครับ Core PCE YOY เนี่ยเขาคาดการณ์กันไว้ที่ 4.8% MOM เนี่ยประมาณ 0.4 นะฮะตีซะประมาณ 0.4 คำถามก็คือ เป็นไปได้ไหมเรามีโอกาสไหมที่จะออกมามากกว่าคาดถ้าออกมามากกว่าคาดคืนนี้หุ้นลงแต่ผมดูแล้วยาก ผมคิดว่าไม่น่าจะมากกว่าคาดนะครับเงินเฟ้อของเดือนพฤษภาคม นะครับไม่น่าจะมากกว่าคาดเพราะว่าตอน CPI มันออกมาเนี่ยมันทำให้ทุกคนตกใจแล้วเพราะนั้นการคาดการณ์ PCE ตอนนี้เขาก็เลยบวกกันไปจัดๆเลย นะฮะนี่ถือว่าสูงนะพอไปดูกราฟ PCE Core PCE จริงๆอ่ะถ้าให้บวกเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว 4.8% นี่คือช่วงของปีที่แล้วโอ้โห PCE มันต้องไปถึงประมาณ 122.3 กว่า 122.3 กว่าดูจากกราฟแล้วเนี่ยมัน MOM เนี่ยมันมา 0.36% ได้ซึ่งถือว่าเยอะนะฮะ ผมเลยคิดว่าคืนนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ในทางลบ ดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์ทางบวกด้วยงั้นหุ้นอเมริกาคืนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากระแทกกระทัน ค่า PCE ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรกับหุ้นอเมริกานะครับ เราอยากจะไป long call หรืออยากจะเปิด long SET 50 ทิ้งไว้ลุ้นกับ PCE ก็ไม่ผิดแต่ประการใดถ้าเราจะลุ้นกับเรื่อง PCE นะผมว่าไม่ผิดนะฮะลุยได้นะครับ ถัดมาเรื่องที่ น่าสนใจในครึ่งหลังของปีนะครับผมมองว่า น่าติดตามนะ น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะบอกว่าตลาดหุ้นจะระเบิดนะครับก็คือตอนนี้ junk bond เนี่ยมันให้ผลตอบแทนในครึ่งปีแรกเนี่ย โหติดลบรุนแรงมาก นะฮะน่าจะติดลบเป็นประวัติการณ์เลยมั้งเนี่ย นะครับ ซึ่ง junk bond นะครับก็หมายความว่าตอนนี้ยิวมันพุ่งขึ้นไม่หยุดนะครับมันราคามันก็เลยติดลบนะฮะ พวกบรรดาพวกinvestment non investment grade พวก junk bond นะฮะ ถ้าทรงเป็นแบบนี้นะครับมันก็ชี้ไปได้ถึงการระดมทุนนะฮะการเสริมสภาพคล่องของบรรดาพวกบริษัทขนาดเล็กในอเมริกาเนี่ยมันต้องมีปัญหา นะครับ แล้วจุดระเบิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้ายังติดลบต่อไปเรื่อยๆในครึ่งหลังของปีเนี่ยยิ่งติดลบเยอะยิ่งเป็นความเสี่ยง ความเสี่ยงในที่นี้ก็คือตลาดมันก็อาจจะเกิดเขาเรียกเกิดการขาดสภาพคล่องนะครับอันนี้ข้อแรกนะแต่ผมมองว่าคงไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น สิ่งที่มันจะเป็นความเสี่ยงคืออาจจะเกิดการล็อกยิวครับ เพราะว่ายิวมันจะแบบ peak จนน่าสนใจมาก แล้วลองนึกภาพนะ junk bond มันดอกเบี้ยเยอะอย่างนี้ใช่ปะถ้าสมมุติว่าตอนสิงหาคมกันยาเนี่ย เงินเฟ้อมัน peak จริงๆ ตลาดเชื่อว่าจะ peak จริงๆ แปลว่าตัวเลขเงินเฟ้อก็จะถูก price in ลงไปใน bond yield 10 ปีอเมริกา พอ price in กันไปเรียบร้อยทุกคนก็จะรู้แล้วว่า โอ้โห bond yield มันขึ้นมาเยอะเกินไปละ ได้เวลากลับเข้าไปล็อกยิว กลับเข้าไปล็อกยิวก็แปลว่ามีปริมาณเงินจากสินทรัพย์ต่างๆ เนี่ย ที่มองว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้กำไรแน่ๆนะฮะ เพราะว่าโอกาสในการเกิด recession ในอนาคตมันชัดเจนไง เพราะว่าอะไร break even inflation การคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคตเนี่ย ตอนนี้มันปรับลดลง การที่ break even inflation ปรับลดลงนะครับ หรือแม้กระทั่งตัว survey inflation ของ ตัว Michigan U เนี่ย มันก็ยังปรับลดลงเลยฮะ มันก็เท่ากับว่าคนไม่มีความมั่นใจเศรษฐกิจในระยะยาว ทรงเป็นแบบนี้เขากำลังจะมองว่าแปลว่ายิวที่อยู่ปัจจุบันอ่ะมัน peak มาก มันกำลังซึมซับเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดไปอย่างเต็มที่ มันก็จะเกิดการแห่เงินก็จะโถมเข้ามาในตลาดพันธบัตรครับ แล้วก็จะล็อกยิว ด้วยความที่เงินมันโถมเข้ามาเป็นจำนวนมหาศาลก็ต้องเทขายหุ้น มันจะเรียกว่าสภาวะ risk off อาจจะเกิดขึ้นนะครับ นั้นยิวมันลงลงติดลบเยอะๆอย่างนี้เนี่ย มันก็จะมีเคาน์เตอร์ในตลาดบอลได้ พอมีเคาน์เตอร์ในตลาดบอลผมว่าหุ้นลงก็ต้องระวังนะครับ เป็นความเสี่ยงนะครับ ถามว่าแล้วอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอเมริกา แล้วในยุโรปตอนนี้เนี่ยนะ valuation ของหุ้นนะวันนี้ไปดูจากกราฟในบูเบิร์ดนี้ผมว่าน่าสนใจ เขาบอกว่า valuation ของหุ้น ตลาดหุ้นในยุโรปเนี่ย STOXX ยุโรป600เนี่ย มันก็ลงมาเยอะนะครับ ก็เทียบเท่ากับตอนนี้ เทียบเท่ากับตอนสมัยปี 2014 แต่ว่าตัวบอลเนี่ย ยิวมันยังไม่ได้ขึ้นเลยก็เท่ากับว่า ตอนนี้นะฮะ bond yield เนี่ยนะฮะคือ bond yield อ่ะขออภัยตัว bond yield เนี่ยมันก็ขึ้นมาเกินขออภัยตัวหุ้นเนี่ย valuation มันยังไม่ต่ำกว่าปี 2014 แต่ตัว bond yield เนี่ยมันขึ้นมาเกินกว่าปี 2014 ละเท่ากับว่า valuation ของบอลเนี่ยมันต่ำกว่าหุ้น งงป่ะ มัน cheap กว่า พอมัน cheap กว่าเนี่ยแหละปัญหาเนี่ยเวลาเงินมันจะตีกลับอ่ะมันจะกลับเข้าบอลไงครับไม่ได้กลับเข้าหุ้นไง นะครับอันนี้คือในฝั่งยุโรป นะครับตอนนี้ผมว่ายุโรปอ่ะดอกเบี้ยมันกำลังจะเร่งขึ้นเพราะว่าอยู่ในช่วงก้ำกึ่งว่า ECB จะขึ้นทีละ 0.25 หรือจะขึ้นทีละ 0.5 คนยังไม่มั่นใจ บอลมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆก่อน นะครับแต่พอถึงจุดๆหนึ่งแล้วเมื่อเงินเฟ้อมันเริ่มตึงนะฮะ สินค้าโภคภัณฑ์ปรับลดลงนะครับ มันก็จะเกิดการเงินเนี่ยมันก็จะ revert กลับมาเข้าบอลนะครับภาพของยุโรปก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับหุ้นมันก็จะลงต่อนะครับ ส่วน emerging market นะครับเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ลงชอกช้ำที่สุดแล้วแหละ นะเป็นอันดับ2นะตั้งแต่ลงมาโดน sell off ลงมานะครับในครึ่งปีแรกนะครับ ปี 1998 ลงเยอะสุดปี 2022 นี่ก็ถือว่าลงเยอะเกินกว่า 15% แต่ทีนี้เนี่ยแล้วลงมาเยอะแบบนี้ถ้าเราจะเคาน์เตอร์กลับเข้าไปเราต้องเอาอะไร เอาหุ้นจีนครับหุ้นจีนก็แสดงได้ถึงความแข็งแกร่งออกมาให้เราเห็นแล้วว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ ที่ใช้ระยะเวลากี่ระยะเวลาเนี่ยต่อเนื่องนะครับ7 week ก็คือขึ้นมาต่อเนื่อง7 week เนี่ยสะท้อนได้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดมากที่สุดตั้งแต่มกราคมปี 2020 ตลาดหุ้นจีนตอนนี้เริ่มเห็นถึงภาพถึงความแข็งแกร่งนะครับ ย่อๆมาก็รอเก็บนะฮะอันนี้เขาไปเอาดูได้จากตัว NASDAQ Golden Dragon China ซึ่งมันขึ้นดีกว่า S&P มากเลยนะครับ ถัดมาที่ หุ้นไทย นะครับหุ้นไทยเนี่ยวันนี้ผมว่า เอาดูอย่างไม่มี bias นะครับ คือมันมีโอกาสเด้ง จากตอนนั้นที่เราทำนายกันว่ามันจะลงใช่ป่ะ MACD ติดค่าศูนย์แล้วตัด signal line ลงมาก็ลงเละเลยตามคาดนะฮะลงมา 30 point เมื่อพฤหัสนู้นนะฮะ แล้วก็ช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์นี้มีการฟื้นตัวขึ้นมา จนทำให้ MACD ตัด signal line ขึ้นนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นสัญญาณอะไร มันเป็นสัญญาณ bullish divergence เพราะว่า MA ตัวราคาเนี่ยทำ new low เห็นป่ะทำ low ใหม่ แต่ว่า MACD ไม่ทำ low เพราะฉะนั้นสัญญาณการตัดนี้มันรูได้ลุ้นกับหุ้นไทย หุ้นไทยดูเหมือนว่าจะขึ้นแต่ปัญหาของหุ้นไทยตอนนี้ที่ผมมองว่าผมไม่ชอบก็คือ มูลค่าการซื้อขายลดน้อยลงแล้วก็ค่าโวเนี่ยยังต่ำอยู่ ค่า volatility นะครับก็คือค่าความผันผวนเนี่ยมันต่ำพอมันต่ำเนี่ยตลาดมันก็จะขึ้นแบบว่าซึมๆอ่ะ ก็จะเป็นแนวซึมๆแล้วก็อาจจะโดนกระแทกได้อีก ซึ่งผมมองว่า MACD รอบนี้ตัดขึ้นมาได้ก็จริงนะครับ แต่ก็จะติดแนวต้านแถวๆบริเวณประมาณลบ 6.5 ลบ 6.5 คำนวณ SET Index ก็มันยังไม่สามารถคำนวณได้เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลา อย่าต้องดูไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็อาจจะประมาณโอกาสแถวๆ1,600อ่ะ1,600กว่าๆจะได้ขึ้นไปเกิน แต่ทีนี้มันมีความเสี่ยงเรื่องของเซตอีกอย่างหนึ่งว่า จริงอยู่ว่ากราฟ day เนี่ยมันดูดีแต่กราฟ month เนี่ยเห็นอะไรปะ มันกำลังจะตัด signal line ลง ผมบอกแล้วว่าเดือนนี้มันไม่ตัดลงหรอก เคยบอกแล้วนะครับ แต่ถ้ามันปิดตัวที่บริเวณ สมมติว่าวันนี้ปิดตัวที่ 1590 วันนี้ปิดตัวที่ 1590 เดือนหน้านะครับ ก็จะตัดที่ <coughs> เมื่อไหร่จะตัด ผมขออนุญาตคำนวณให้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1578 ครับ ถ้า index นะตอนนี้ถ้าเดือนนี้ปิดที่ 1590 นะ เดือนหน้าลงมาสักประมาณ 12 point 11 point กว่าๆ MACD ก็จะตัด signal line ลงมา นี่คือกราฟมัน แล้วถ้ามันตัดลงมาล่ะ โอ้โห ทางก็จะยาว sideway ยาวๆนะครับ ก็ มีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี นะครับก็ระมัดระวังไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้อาจจะดูเด้งๆนะครับ แต่ไม่ใช่จุดที่เราจะเข้าไปซื้อได้นะครับ เคลียร์นะครับ นี้ผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ